เอาเดี๋ยวยาชีหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกัน
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอ้ยไปช่วยปลูกต้นไม้ตั้งเยอะเสร็จแล้วต้นไม้อ่ะ
ไหนใครปลูกใครปลูกต้นไม้ คนไหนย่าชี่เหรอ
แอนนี่ แอน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะถึงแม้จะเป็นคลิปรำธรรมดานะฮะ เนื่องจากว่านะครับ ลุงเต่าป้ายุพินนะฮะเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะฮะ เดินทางมาถึงวังปู่แล้วนะครับผม แล้วก็ให้พวกเรารำทั้งทุกคนเลยนะฮะ ไม่จำกัดว่าจะต้องนะเจ็ดแปดเก้าคนนะฮะ ใครอยู่นานะฮะเรียกมารำได้หมดเลยทุกคนนะฮะก็เลยทำให้นี่นะครับวันนี้นอกจาก YouTube แล้วก็จะมีเด็กๆนักเรียนนะน้ำมนต์นะฮะน้องมิวนะฮะ น้องเฟิร์นน้องฟางก็รำด้วยนะฮะ เมื่อกี้บอกจะ ให้ป้าสานะไปตามลุงเสือมารำนะฮะ ป้าสาก็ไม่ยอมไปเรียกลุงเสือให้มารำด้วยเนาะ
เสือเด้อ เหมาไปตัวเฮา
ดูคือดูลุงที่ว่าลุงจะไปบ้านเดือนไหม
เหมาเสือไปตัวมีรำแล้วก็กลับมา เพิ่นมาขอพรหรือแก้บนนี่บ่
เอ่อถวายเฉยๆ
โอ
เพราะท่านมีศรัทธาต่อองค์ปู่
้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอฟ ซี มาด้วย
อ้าว
เอฟซีมาเอฟซี
เป็นคณะสายบุญมาจากไหนเขาใส่เสื้อเป็นทีม
ใส่ใส่เสื้อสีขาว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
เอฟซีมานะฮะ วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันพุธค่ะ
เวรใคร
เป็นดาด้า ไม่ได้ส่องกล่องเวนดาด้า
วันนี้ดาด้า
กดให้หนูนะบอกพี่
พ่อนาลีนล่ะ
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเวรวันนี้วิ่งวิ่งได้ได้ นะเราก็มีเวรดูแลรับผิดชอบนะวันละหนึ่งคนหนึ่งช่องนะฮะ
ไอ้นั่นยังไม่เห็นมาเลยนะ
นี่นะนั่งพักผ่อนนะพักร้อนเรามี นะศาลาหอพระนะมีศาลาบัวชมพูนะฮะ
อยากกินน้ำกระติกน้ำก็อยู่ท้ายรถ ขวดน้ำไว้
นี่มีงานรำ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชคุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองคาถา ทวยเทพเท วาให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ละแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุก ทานเงินล้านละแม่นล้นเต็ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบ่อนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โรคและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมีย่อนี่หกห้านั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลใใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อนสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน โนสุดท้ายเออ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปเซลฟี่ ถ่ายรูป ไม่ใช่ coffee นะ เซเซลฟี่
กล้องนี้ไม่ดับ พอกล้องนี้ไม่ดับตัวนี้ดับ
ฮะดับไหม ดูของแม่ดับไหม
อันนี้ไม่ดับ แต่อันนี้ดับแล้ว
ดับเลยลูกดับเลย
ดับมาปุ๊